บริการร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติมเกม Black Clover M ง่ายๆ เพียงแค่ใช้เลข AID เท่านั้น โปรโมชั่นเพียบและแพ็กเกจอีกมากมาย และยิ่งตอนนี้นะครับ ในทางเว็บไซต์เนี่ยเขามีโปรโมชั่นตลอดทั้งเดือน Clever Coin คูณ 2 นะครับ สามารถใช้ coin ลดได้สูงสุดถึง 25%สายเติมเกมอย่างพวกเราคิดจะเติมเกมทั้งที เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับ และขอกระซิบเลยนะครับ ใช้โค้ด Atom ลดเพิ่มอีก 1%นะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Atom อีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เรามีอัปเดตตัวละครกาชาตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือ แม่มดนะแม่มดแดงนะครับ สาย healer นะ บอกเลยว่าตัวนี้นะครับจะมาทำให้ meta PVP เนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเล่นแอตตากันแบบเล่นแบบกักกักแล้วกันกักความสามารถเล่นแบบเอ้ยรอวันเมื่อไหร่แอตตาเราจะเลือดน้อยเราจะได้anti magic ตีแรงๆสักที แต่บอกเลยว่าถ้ามีแม่มดนะครับ ไม่ต้องทำอย่างนั้นอีกแล้วเราไม่ต้องรอ เราสามารถดึงความสามารถแอตตามาใช้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของตัวแม่มดนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่โอ้โหนะครับ Queen of Witch นี่เป็นราชินีแม่มดนะครับ เรามาดูที่ความสามารถนะครับในการโจมตีธรรมดานะครับ จะเป็นการแปะสถานะเลือดไหลให้กับศัตรู2 turn นะครับ และก็เพิ่มนะครับ เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่ม 15% Recovery ให้กับสาย Defender ของเรานะ Max เป็น 15%ของ Max HP นะครับ ก็คือเป็นการ heal นั่นแหละตีธรรมดา heal ให้ Defender นะครับ เออจะ heal ให้เฉพาะDefender อ่ะต่อมานะครับ skill ที่ 2 นะครับ skill ที่ 2 ก็ยังไม่เป็น skill heal นะ heal มีแค่ skill โจมตีเมื่อกี้แหละ เออ skill ที่ 2 นะครับ มีโอกาส 50%นะครับ ที่จะแปะสถานะพิษนะครับ เลือดไหลและสถานะเผาไหม้นะครับ ให้ศัตรู2 turn เออสถานะพิษเลือดไหลแล้วก็เผาไหม้เนี่ยก็จะเป็นการลดเลือดศัตรูนั่นแหละ อย่างพิษเนี่ยก็เป็นการลด 5%ของ HP ฝั่งตรงข้ามเนาะ เมื่อเริ่ม turn นะครับ เลือดไหลก็เป็น 5%ของ HP นะครับ ส่วนตัว burn เนี่ย ตัว burn หรือเผาไหม้เนี่ย มันคือ 20%ของ ATK MATK ของตัวเองนะ เออ ก็อันนี้ก็คือยิ่งทำ MATK ATK แรงๆเนี่ยก็ยิ่งเผาไหม้แรงเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะทำไม่ค่อยคุ้มหรอกผมว่าอัดพวก MATK เยอะๆ ไม่ค่อยคุ้ม อาจจะต้องไปอัดตัวเลือดตัว Defense มากกว่าเนาะ สาย healer เนาะ ต่อมานะครับ skill ulti นะครับ skill ulti นะเป็นการแปะสถานะเลือดไหลให้กับฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นเวลา 3 turn เออให้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ มีโอกาส 50% นะครับไม่ใช่โอกาส เพิ่ม การเพิ่มดูดเลือดเรียกว่าเพิ่มดูดเลือดให้กับ พวกเราทั้งหมดเลยนะใครเป็นพวกเราเนี่ยก็จะสามารถตีดูดเลือดได้ 50% นะครับในรอบหน้านะครับก็คือ2 turn ตีดูดเลือด2 turn ด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ให้ศัตรูไม่ใช่ศัตรูให้ฝั่งเราเองเนี่ย1ตัวนะครับที่มี defense สูงที่สุดนะครับเลือดเหลือ 30% นี่ไงเห็นไหมเวลาเราไปเล่นกับแอตตาเนี่ยไม่น่ามีใคร defense มากไปกว่าแอตตาแล้วแหละเพราะแอตตาเป็น defender เนาะ ก็จะทำให้แอตตาเนี่ยเลือดเหลือ 30% โดยปริยายเลยนะครับเพราะฉะนั้นพอแอตตาเลือดเหลือ 30% เกิดอะไรขึ้นครับ แอตตาติด anti-magic อ้าว พอ anti-magic ติดใช่ไหมตีแรงมากๆไปตีสักตัวหนึ่งให้ตาย แอตตากลับมาเลือด 100% เพราะอะไรเพราะ ดูดเลือด 50% ไงคิดซะว่าถ้าแอตตาเลือดเหลือ 100,000 เราไปตีศัตรู 200,000 ก็ดูดมา 100,000 เนาะก็เลือดเต็มอยู่ดีนะครับ เนี่ยอันนี้คือดีมาก combo กับแอตตาล่างปีกเนี่ยได้อย่างแบบลงตัวนะครับกลมกล่อมเลยทีเดียวเชียวนะอันนี้นะครับเรามาดูความสามารถ LR นะครับความสามารถ LR เนี่ยคือ ถ้าฝั่งเรานะครับเป็นสายสีแดงทั้งหมดเลยนะครับเป็นแบบนั่งรถไฟสายสีแดงเลยไม่ไปสายอื่นแล้วนะหยอกหยอกนะคนละสายคนละสายเป็นแบบทีมสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ ตัวเนี้ย จะทำให้ เหมือนกับเดี๋ยวนะ เหมือนกับทำให้ ติดสถานะไอ้ Crimson Blood เนี่ยครับตัวเนี้ย ที่จะทำให้ monster defender เราเนี่ยได้ตั้งแต่เริ่ม turn เลยก็คือ Crimson Blood เราติดตั้งแต่เริ่ม turn เลยนะ ตัวนี้ให้กับ defender นะครับ Crimson Blood ทำอะไรได้นะ Crimson Blood นะครับถ้าเลือดน้อยกว่าหรือเท่ากับ 30% นะครับจะเป็นอมตะ1 turn นั่นไง พอ ulti ใช่ไหมเรา ulti ใส่แอด ใส่ฝั่งตรงข้ามแอตตาเราเหลือเลือดต่ำกว่า 30% ถ้าสมมติว่าแอตตาเรา speed ไม่ได้เยอะใช่ไหม มีโอกาสที่จะโดนแบบจูเลียสโดนอะไรแทรก turn แล้วมาตีตายใช่ไหมแต่แม่มดบอกว่าเดี๋ยวก่อน แอตตาเป็นอมตะไปเลยไม่ต้องกลัวเลยต่อให้เลือดเราน้อยเป็นอมตะครับ เนี่ยแหละความ OP ที่1นะแต่ต้องเล่นทีมแดงล้วนนะอันนี้ต้องเล่นทีมแดงล้วนนะครับ ต่อมานะครับ มาที่ skill Enchantment นะครับระดับ2ดาวแล้วกันนะครับ2ดาวนะครับบอกว่าเมื่อเริ่ม turn นะครับจะฟื้นฟูพลัง Max HP นะครับให้กับฝั่งเรานะครับ เป็นค่า 10% ด้วยกันนะครับของ Max HP ของแม่มดเนาะซึ่งตัวเนี้ยจะฟื้นฟูนะครับตามจำนวนเท่ากับ สถานะผิดปกติหรือไม่ใช่ผิดปกติสิเป็น damage ต่อเนื่องนะพวกเผาไหม้พวกเลือดไหลพวกพิษอะไรพวกเนี้ย ต่อศัตรู ก็คือสมมุติว่าศัตรูมีติดตัวเนี้ย2 stack ก็ บวกน่าจะบวกไปเลยประมาณ 20% อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะถ้าผม ไม่ชัวร์นะ แต่คิดว่าเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ก็คือยิ่งเราแปะได้เยอะ เราก็ยิ่งฟื้นฟูเลือดได้เยอะนะครับ 10% แต่ถ้า 2 ดาวเลเวล2หรือว่า 5 ดาวนะครับ เพิ่ม 10% เท่าเดิม 10% เท่าเดิมไม่ได้เพิ่มนะครับ แต่ว่ามีตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือ เพิ่มจากฟื้นฟูของ skill special เนี่ย ตอนแรกที่เขาบอกว่าดูดเลือดได้ 50% ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นดูดเลือดทั้งหมด 100% โอเค ถือว่าดีมากเลยนะ ตัวแม่มดดีมากนะครับ ส่วน skill ประสานนะ skill ประสานเป็นการ เพิ่มเลือดให้กับ partner เราเองนะครับ เท่ากับ 60% ของ Max HP นะครับ skill ประสานเนี่ยก็คืออัพได้เนี่ยก็คือเพิ่มเลือดได้ถึง 100% เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเลือดสักประมาณแบบ 100,000 ก็เพิ่มเลือดให้ ฝั่งเราเนี่ย partner เราเนี่ยไปเลยนะครับ 100% ก็คือ 100,000 เลยนะครับ ก็คือแปลกเนาะแต่ส่วนใหญ่ skill คู่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก ใช้เป็น skill นี้นะครับ ulti เพื่อ combo กับตัวแอตตา skill คู่อาจจะใช้แบบ ช่วง phase หลังๆแบบตัวเราใกล้ตายอะไรเงี้ยแบบต้องพลิกสถานการณ์และอาจจะค่อยไปใช้ตอนนั้นก็ได้นะ อันนี้คือความสามารถของตัวแม่มดนะครับเรามาดูความสามารถของการ์ดนะมาดูว่าการ์ดเขาจำเป็นต้องมีไหมคือจริงๆแค่ตัวละครเนี่ยก็โอเคแล้วนะ ไม่ต้องเป็นต้องมีการ์ดก็เก่งแล้วนะ แต่ถ้าเราดูว่าเรามีการ์ดแล้วจะเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ เก่งขึ้นไหม สำหรับ skill การ์ดนะครับเพิ่มความสามารถ skill 2นะครับ จากการแปะพิษเลือดไหลแปะ burn นะ ก็จะแปะ ตัดเลือดนะครับ ห้าม heal ห้าม heal เป็นเวลา 2 turn ด้วยนะครับสำหรับเสริมสร้าง skill 2นะครับ แล้วก็ skill passive นะครับ เมื่อเราโจมตีฝั่งตรงข้ามที่ติดสถานะเลือดไหลนะครับ จะมีโอกาส 40%นะครับ ที่จะเพิ่ม defense ให้กับ ทีมเรานะครับ เป็น 70%เลย เป็นเวลา 2 turn ไม่สามารถ stack ได้ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ย เราเป็นการตีธรรมดาแล้วก็ buff เกราะให้กับทีมนะครับ 70%นี่ก็ combo กับแอตตาได้อีก เพราะฉะนั้นนะครับ ผมมองว่าแม่มดเนี่ย ไม่มีการ์ดก็เก่งแล้วก็เล่นได้ แต่ยิ่งมีการ์ดยิ่งจะทำให้แอตตาเราแล้วก็ทีมเราถึกขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆนะครับ ถ้าใครเปิดได้ แต่ถ้าเปิดไม่ได้ไม่เป็นไร ผมว่าใช้การ์ดใบอื่นยังพอเล่นได้อยู่นะครับ ไม่ถึงกับเล่นไม่ได้นะ มันก็จะมีบางตัวละครไม่มีการ์ดก็คือง่อยเลย แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวถึงเวลาสมควรแล้วเรามาเปิดกาชาหาตัวแม่มดกันดีกว่า เป้าหมายในวันนี้นะครับ ผมมีกาชาทั้งหมดนะครับ 30 ใบนะ แล้วก็มีเพชรอยู่ประมาณ 6,700 เพชร น่าจะได้ประมาณราวๆ 50 โล รวมกับ 30 ใบเป็น 80 โลนะครับ เปิดไประหว่างทางเนี่ยผมว่าอาจจะซื้อได้เพิ่มไปสัก 10 โล 20 โล ก็วันนี้น่าจะมี 100 โลนะครับ ถ้าถามว่ากาชาหรือเพชรหายไปไหนหมด อ๋อ โดนไปแล้ว โดนตู้ซีซั่นกินไปเรียบร้อยแล้ว300 roll นะครับ โอเค แต่ไม่เป็นไร ผมว่า100 roll เนี่ยตู้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจากสถิติ rate ไม่ยาก ตู้นี้ rate ไม่ยากเลยนะครับ จากสถิติการเปิดกาชามากว่า 25,500 ใบของผมนะครับ ไม่ยากไม่ยาก เพราะฉะนั้นเผลอๆ80 roll 100 roll เนี่ยเราได้แล้ว 2 ดาว 5 ดาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมลางกันทุกคน อันนี้คือการเปิดชิมลางนะครับ ไม่ต้องทรงต้องสูตรอะไรเยอะนะ เปิดแค่เช็คเรตติ้งครับว่าแบบมันจะดีแค่ไหนนะ ผมจะเปิดในจังหวะที่หนามมันทิ่มแทงหัวใจ หนามมันทิ่มขึ้นมา หนามมันทิ่มขึ้นมานะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าแม่มดกำลังจุติขึ้นมาบนโลกใบนี้ นี่หนาม โอเค หนามกูทิ่ม โอเค หนามทิ่มขึ้นมานะครับ แม่มดจุติในตอนนี้ โอเค ที่หลังเอาอื่น เอาอื่นดีกว่า เอาอื่นดีกว่า หนามที่ไม่น่า work นะทุกคน หนามที่ไม่น่าจะดีนะครับ หนามที่ไม่น่าจะดีเราเปลี่ยนเดี๋ยวเราเปลี่ยน way เดี๋ยวเราเปลี่ยน way ดีกว่า ผมไม่ใช้สูตรดั้งเดิมดีกว่า สูตรต้นตำรับของผมดีกว่านะ สูตรต้นตำรับของผมเลยนะคือสูตรกลางใบแฉโคเวอร์นะ เมือง3สูตรเมือง3นะครับ จำและนำไปใช้ได้สูตรนี้ ไม่ว่าจะตู้ไหนตัวละครไหนก็ได้ผลชะงัดงักนะ อันนี้ หุ้ย เดี๋ยว แม่งเอ้ย อาเพศว่ะทุกคน ปกติมันจะมีเครื่องหมายค้นหา ตอนนี้มันไม่มีอะดิ โอ้โห ไอดีของผมได้เกิดอาเพศแล้วทุกคน มันจะไม่ได้ดิ เดี๋ยวเนี่ย6 6เดี๋ยวทำแบบไปเนี่ย6ไม่ได้แป๊บนึง6 6 5 5เอาเฮ้ยเนี่ย โอ้โห อาเพศใหญ่แล้วทุกคน อันตรายแล้วเว้ยอย่างเงี้ย แม่งเอ้ย จะได้ไหมเนี่ย ผมต้องหา timing ของแม่มดว่ะ นี่แม่มดสะบัดมือ ผมว่าแม่มดสะบัดมือ สูตรแม่มดสะบัดมือนะทุกคน แม่มดสะบัดมือเมื่อไหร่เราไปนะ แม่มดสะบัดมือ โอเค แม่มดสะบัดมือผมว่าได้อยู่มั้ง โอเค ว่าแปลกๆแล้ว ว่าแปลกๆแล้ว วันนี้จะได้สักโลไหมเนี่ย แปลกๆนะนี่แปลกๆนะ เราอะไม่สวยแล้วนะอย่างนี้ สูตรหัวร้อนไปทีไม่ไหวแล้วนะ แม่มดแม่มดไม่มาสักที สูตรหัวร้อนไปหนึ่งทีแล้วกันอันเนี้ย มันต้องอย่างนี้ ต้องลืมตาให้ได้อย่างนี้ลุงไหนชดดิ ชดดิลุง ชดก็หน่อยดิ โอเค ไม่ชดไม่เป็นไร แต่มาให้ตรง rate ก็พอนะ ไม่ชดไม่ว่ากัน แต่มาให้ตรง rate แค่นี้ก็เพียงพอใจแล้วนะครับ แม่มดสัญลักษณ์อะไรอ่ะ เออว่ะ ต้องสัญลักษณ์แปลกๆ ต้องสัญลักษณ์แปลกๆ ต้องสัญลักษณ์แปลกๆถึงจะถือว่าเป็นแม่มด ใช่ไหม พอแม่มดเป็นทีมแบบอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ยการ์ดมาก่อนเหรอ การ์ดแม่มดมาก่อนหรือเปล่า เฮ้ยจริงปะเนี่ยได้การ์ดก่อนตัวเหรอ จริง การ์ดแม่มดครับโอ้โหเอาเรื่องในที่สุดผมก็มีการ์ดเล่นแล้วว่ะเฮ้ยแต่อย่าเพิ่งดีใจไปทุกคน เรามีการเล่นใช่ว่าเราจะมีตัวเล่นนะ บางทีมาแต่การ์ดแต่ตัวไม่ออกนี่ก็ซีดเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอากาชาแบบแห่งความตั้งใจดีกว่าทุกคน เราย้อนไปที่หน้าซื้อของดีกว่าอันนี้คือเมล็ดกาชาแห่งความตั้งใจนะครับเก็บหอมรอมริบนะครับอันนี้ ในสุดเราก็ได้มา เก็บหอมรอมริบมาตั้งนาน นะมีตัวอะไรที่เราไม่เต็มไหมไม่มีโอเคซื้อเลย นะครับ กาชาแห่งการเก็บหอมรอมริบ อันนี้จะทำให้เราได้ดิบได้ดีและได้ตัวละครแม่มดนะครับแม่มดสะบัดมือ แม่มดสะบัดมือแม่มดสะบัดมือสูตรนี้อย่าลืมจำและนำไปทิ้งกัน <laughs> อย่าลืมจำและนำไปทิ้งกันนะ แม่งได้ทีเดียวเลยคูดาวดิคูดาว อันตรายแล้วทุกคน เราเหลืออีกแค่50โลอ่ะทุกคนเอ๋ย ไอ้เพื่อนเอ๋ยไอ้เพื่อน แม่มดสะบัดมือไหม ใช้สูตรสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมด้วย นะครับแล้วก็รอจังหวะแม่มดสะบัดมือโบกนี้สะบัดหน่อย นะครับวิงกาเดียมเรดิโอซ่า เรดิโอซ่าก็คือวิทยุที่ซ่านะครับและมีฟองไปเรื่อยนะครับสูตรไปเรื่อยของเรามาแล้วลืมตาแล้วหนึ่ง เอาจริงนะ ผมว่า rate ตู้ rate up เนี่ยตู้แบบเนี้ย แม่งดีกว่า rate แบบตู้แบบ ไอ้ตู้อะไรอะ ไอ้ตู้ season เยอะเลยอะ อันนี้อย่างน้อยมันยังมีองค์มีออกอะไรกันนะ ตู้ season นี่คือซีดไปแล้วตอนเนี้ย สัญลักษณ์แปลกๆแห่งความแม่มดแม่มดอยู่สัญลักษณ์อะไรไม่รู้แต่เราต้องเชียร์ให้เป็นสัญลักษณ์แปลกๆเชียร์เป็นแปลกๆเลยแปลกๆแปลกๆโอ้โหนี่มันกระทิงดำ แปลกๆอยู่ไหนอุ้ยอย่าการ์ด2ดาวไม่เอาดิเดี๋ยวการ์ดใจเย็นๆเอาตัวมาก่อน อยากได้ตัวไว้เพื่อน แปลกๆเปล่าแปลกไม่แปลกนะอันนี้แปลกเลย อันนี้แปลกเลยแปลกสุดเลย5ดาวแล้วมึงเอ๋ย ผมอยากจะบอกว่าไอ้นี่มัน5ดาวแล้วว่ะทุกคน ไอ้เฟอร์โกไลออนมัน5ดาวแล้ว จริงนะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวหรือมันมีความเกลือแต้มมิตรภาพแห่งความเกลือมันยังค้างอยู่ใน ID เราวะ เราต้องเคลียร์แต้มมิตรภาพไปก่อน ทุกคน เอาแล้วกลิ่นไม่ดีแล้วว่ะทุกคน กลิ่นไม่ดีแล้วว่าเรามา50โลแล้วเราไม่ได้อะไรเลยอ่ะ กลิ่นไม่ดีแล้วว่ะ50โลยังไม่ได้แม้แต่หนึ่งอ่ะหนึ่งหน่วยอ่ะ เอาอ่ะ มาทุกคน เราต้องได้แหละโลเนี้ย ผมว่าเป็นจังหวะสบตาแม่มดดีกว่า แม่มดสะบัดมือเนี่ยไม่ค่อย work แล้วเพราะว่าเขาสะบัดทิ้งไง ผมว่าต้องเป็นจังหวะแรกพบสบตาได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอนะครับส่งยิ้มให้กันแน่ทำนี่ไง ส่งยิ้มให้กัน ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอเลยอย่างนี้โอเคกูไม่ได้สบตาแม่มดแต่ไม่ได้สบตาลุงเลยวะ เอาไงดีวะเพื่อนๆ60โลแล้วอะ แล้วโควต้าการเปิดเราก็เหลือน้อยจริงๆผมกะว่าได้สัก2ตัวเนี่ยผม จะใช้ฉาดเพิ่มอีก1ดาวก็เป็น2ดาวมาเล่นได้ก่อนนะเนี่ย แม่งเอ่ย กลิ่นไม่ดีแล้วว่ะทุกคน เหลืออีกแค่30โลเท่านั้นนะ30โลเท่านั้นนะครับขออนุญาตแลกพบศพตาย1รอบ เอาใหม่ใหม่ตั้งตัวไม่ทัน มาได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ นะเตรียมตัว ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ อึ๊บ ผมว่ารอบนี้แหละได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอแหละ ได้พบโอ้โหมันได้พบสบตาแต่ไม่เจอหน้าลุงอะดิ โอ้โห เดี๋ยว แม่มดมันเอาผมแล้วทุกคน มันเปิดยากขนาดนี้เหรอตู้นี้ ชิปและอันนี้ชิปและ เดี๋ยวเราเหลือ20โลจริงปะเนี่ย เดี๋ยวมีอะไรให้เราแบบขอไหมขอ gen เพิ่มก่อนขอ generate เพิ่ม นะครับ generate เพิ่มเลยอันนี้ ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้ากันนะครับ ไป ผมว่าได้พบสบตาไม่เจอหน้ากันมันไม่ work ว่ะเอาแบบแม่มดเฉิดฉายเต็มตัวดีกว่า จังหวะแม่มดเฉิดฉายเต็มตัวเนี่ยผมว่าได้ นะ จังหวะแม่มดเฉิดฉาย อึ๊บ มาเหอะนะโอ้เดี๋ยวยังอีกเหรอ เฮ้ย ผมโดนหนักมากตู้นี้ ยังไม่ได้แม่มดสักตัว จะ100 โลแล้วอะเพื่อนๆ แม่งเอ้ยกูไม่ทรงไม่สูตรเลยนะกูหัวร้อน เลยอันเนี้ย หัวร้อนไม่ทรงไม่สูตรไม่เสิร์ชอะไรแล้ว โอเคกูก็ยังไม่ได้อีก เฮ้ยจริงปะเนี่ย จะ100 โลแล้วยังไม่ได้เลยทุกคน เฮ้ย ขอถอนคำพูดเลยใครบอกว่าตู้นี้มันไม่เกลือ จะตีปากเดี๋ยวนี้แหละ ใครที่พูดคำคำนั้นออกไป แม่งเอ้ย Battle Pass Battle Pass ได้10ตัว Battle Pass ได้10ตัวทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปเดี๋ยว ขออนุญาตไปตี PP แป๊บนึงนะ ขออนุญาตไปตี PP แป๊บนึง และแล้วเราก็ได้ตั๋วกาชามาอีก10ใบครับเพื่อนๆ แล้วอยากจะบอกว่าแม่งเอ๋ย10ใบสุดท้ายที่เราจะมีในวันนี้ไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ย หมดเนื้อหมดตัวหมดสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว ทุกคน ถ้าแม่มดไปออกทำไงดีเนี่ยแม่มดมาหาผมหน่อย10โลสุดท้ายผมขอได้ไหมเดี๋ยวไม่มีเล่นนะมาหน่อยมาหน่อยเดี๋ยวสัญญาว่าจะปั้นให้เดือดๆเลยนะมานะมานะแม่มดจังหวะ ปล่อยชาร์จพลัง จังหวะแม่มดชาร์จพลังเนี่ยผมว่าดี ว่าเกลือแน่นอนเลยว่ะแม่งเอ้ยกูท้อเลยว่ะ100โลแม่มดไม่ออกกูเหลือจะเชื่อเหอะ เฮ้ย เสียงหลงเลยทุกคน100โลแม่มดไม่ออกอ่ะเป็นไปได้เหรอ จริงอะเนี่ยอันนี้พูดจริงอะเนี่ย โอ้โห โคตรอย่างเศร้าโคตรอย่างเกลือ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับการเปิดกาชาแม่มดนะครับ ต้องบอกว่าเป็น100โลที่ ทรหดมากนะครับผมไม่ได้ ตัวละครแม่มดเลย สักตัวเดียวจะผมจะ เอาอะไรไปอัดคลิป รีวิวให้กับเพื่อนๆไม่มีเลยสักตัว สงสัยผมต้องใช้บริการ Clever Pay บริการร้านเติมเกม ที่เติมถูก ก็เติมเองเติมปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข AID เท่านั้น นะครับ คลิกง่ายๆเลยลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนับสนุนผมในการ ให้ผมได้เปิดกาชาเพิ่มนะครับก็อย่าลืม ไปอุดหนุน Clever Pay นะครับผมคนหนึ่งก็จะไปอุดหนุนนะครับใช้เพียงแค่เลข AD นะครับคิดจะเติมเกมสักที เติมไม่คุ้มเติมไม่ฉลาดก็ต้อง Clever Pay นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอลาไปใช้บริการ Clever Pay แล้วก็ สัญญาว่าจะเอา แม่มดมาให้ได้เลยนะครับ ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไร วันนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายครับ